นี่คุณแตม
โอ๊ย ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวยังไม่มาอีกเหรอ
เออ ยังเลยค่ะ เดี๋ยวเชอแตมรีบตามตัวให้นะคะ
รีบตามด้วยแล้วกันอย่าให้งานผมเสียล่ะ
ค่ะ ไปไหนของมันนะ มาเหมียวนะมาเหมียว ทีเมื่อก่อนยังไม่ดังนะ มาตั้งแต่งานยังไม่เริ่ม ตอนนี้ดังแล้วตามตัวยากจริงๆเลย ทำไงดีวะเนี่ย นี่ เธอ
คะ
เธอขึ้นไปซ้อม blocking ก่อนสิ
หนูเหรอคะ
ใช่
เออ
ไม่ต้องงงขึ้นไปเลยเดี๋ยวแม่เหมียวมาเธอจะได้สอนเขา เร็วๆสิ ค่ะเดี๋ยวก็เสียการเสียงานหมดหรอก
จะได้ซ้อม blocking กับ คุณแม็กแล้วเนี่ย
ให้มาก็รีบมาดิ ลีลาอะไรอ่ะไปเอาปีกมาให้หน่อย ไปดิ ช้า โอ้ย ใส่ให้หน่อยไม่ได้เลย ใส่เอาเอง ตรงนี้เอาออกเอาออก ไม่เอา เก้า
ฮัลโหลค่ะคุณชแตม
มะเหมี่ยวอยู่ไหนอะทำไมยังไม่มาที่งานสักทีอะ
อ๋อ เออคือพอดีว่าน้องมะเหมี่ยว just lag นะคะคือเมื่อวานเราเพิ่งกลับจากฝรั่งเศสกันนะคะคุณเชแตม <laughs> แต่ว่าอ๋อแต่แต่ว่าตอนนี้น้องมะเหมี่ยว เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะขึ้นรถ เดินทางไปที่งานค่ะคุณเชแตม
รีบๆมาเลยนะ ไม่งั้นล่ะก็ เจอดีแน่เลย
ค่ะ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 แล้วเจอกันที่งานนะคะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มาเมียตื่น
ตื่นลูกลุกค่ะมาเมียวตื่นได้แล้วตื่นเถอะ
โอ้ย โอ้ ยพี่ลีเมื่อคืนหนูนอนกี่โมงรู้ไหมหนูแฮงอยู่
ทำไมหนูทำตัวแบบนี้คะทำตัวเหมือนกระเทยโดนรุมโทรมอย่างนี้ลูกลูกรู้ไหมคะว่าวันนี้หนูได้รับเรื่องให้เป็นตัวเด่นนะคุณเป๊กเขาเลือกเองงานมีคนใหญ่คนโตหนูต้องไปซ้อม blocking ค่ะลูกตื่นไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ไปกับแม่ลูก
หนูไม่ต้องซ้อมหนูก็แสดงได้อยู่แล้วปะยังไงคุณเป๊กเขาก็รอหนูอยู่แล้วแค่นี้นะคะหนูจะนอน
อ๋อ มาเมียวค่ะไม่ได้นะคะลูกหนูต้องลุกขึ้นมาอาบน้ำให้แม่ค่ะขอร้องค่ะลูกตอนนี้คุณเป๊กเขารออยู่นะคะทุกคนรอหนูหมดเลยค่ะ
โอ๊ยถ้าพี่ลียังไม่หยุดพูดเนี่ยหนูจะไล่พี่ลีออกนะ
งั้นแม่ให้หนูนอนก็ได้ค่ะนอนเลยเดี๋ยวมาปลุกใหม่ ค่ะคุณสแตม รถติดอะค่ะสะพานควายรถเยอะ ค่ะ มาเหมียวลูก แม่รู้ว่าหนูไม่ได้หลับจริง แม่จะบอกว่า วันนี้ หนูได้แสดงคู่กับพี่แน็กด้วยนะ และพี่แน็กก็มางานแล้วด้วย
เหรอคะ
กูน่าจะบอกตั้งแต่แรก ลืมไปว่าลูกกูชอบ ผู้ชาย ค่ะคุณเชแตมอ๋ออีกสามประเด็นค่ะ สักทีสักที เหงื่อตก น้องมะเหมี่ยวมาถึงแล้วค่ะ
มองทำไม อีพวกตัวประกอบ เอ๊ะเนี่ยกาดาราดังอ่ะงามกับงาม แบ่งหน้ายังวอก
ทำไมไม่มีใครมาต้อนรับเราเลยอ่ะ คุณเชแตมสวัสดีค่ะ มะเหมี่ยวมาแล้วค่ะ
อีกสิบนาทีจะขึ้นแสดงกันแล้วอะมาทำอะไรกันเหรอ
ก็ตั้งสิบนาทีนี่คะ
เออแล้วชุดมะเหมี่ยวอยู่ไหนคะมะเหมี่ยวจะได้ไปเปลี่ยน
ถ้าเป็นชุดแล้วก็ อยู่ตรงนู้นนะคะ
ไปเปลี่ยนชุดกัน
ค่ะ พี่ลิ อีนั่นมันเอาชุดมะเหมี่ยวไปใส่อ่ะ
อีกสิบนาทีขึ้นแสดงเลยค่ะ
ถอดชุดฉันมาเดี๋ยวนี้นะ แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาใส่ชุดบัตเตอร์ฟลายของฉันเนี่ย อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแค่สตาฟนี่เอง ลิอยากจะเป็นผีเสื้อ แต่ก็เป็นได้แค่แมลงปอเท่านั้นแหละ ถอดออกมา
เอ๊ะ มะเหมี่ยวพี่ว่าถ้ามันไม่ยอมถอดดีๆอ่ะต้องใช้กำลังแล้วแหละ
ไม่ยอมถอดใช่ไหม
คุณแน็ก คุณแน็กคะเกิดอะไรขึ้นอะถึงให้สตาฟที่ไม่มีความสามารถมาแสดงแทนน้องมะเหมี่ยวอะคะแบบเนี้ยงานต้องล่มแน่เลยอะ
แล้วถ้าเกิดผมร่วมงานกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่เคยมาซ้อมแม้แต่ครั้งเดียว แบบไหนงานมันจะล่มมากกว่ากันครับ นี่คุณโด่งดังมาจากไหนเหรอ คุณคิดว่าคุณเก่งมากหรือไง ผมไม่มีวันให้ชื่อเสียงของผม ต้องมาพังเพราะคนแบบคุณหรอกนะไปกันเถอะ
อย่าเพิ่งวีนคนดูเยอะเขาจะโชว์กันแล้วอะตามขึ้นไปดูดีกว่า
ถ้ามันล่มฉันจะหัวเราะให้ฟันร่วง
คุณเป๊กคะ
ครับ
นี่มันหมายความว่ายังไงคะคุณเป๊กในเมื่อน้องมะเหมี่ยวมาถึงแล้วอะ ทำไมน้องมะเหมี่ยวอุตส่าห์มาแล้วไม่ได้ขึ้นแสดง <laughs> แถมยังเอาสตาฟ มาโชว์แทนน้องมะเหมี่ยวและน้องมะเหมี่ยว ไม่ได้ โชว์เป็นตัวหลักหรอคะ
แล้วคุณมะเหมี่ยวไปไหนมาล่ะครับ ถึงเพิ่งมาเอาป่านี้
นี่ คุณชะแตมไม่ได้แจ้งคุณเป๊กหรอคะ ว่าน้องมะเหมี่ยวเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสแล้วเกิด jet lag ก็เลย มางานที่ช้าค่ะทุกคนเข้าใจมะเหมี่ยวผิดหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เราให้สตาฟมาแสดงแทนมะเหมี่ยวแบบเนี้ย อีกหน่อยงานก็คงล่มไปเลยค่ะ ไม่เชื่อคุณเป๊กก็คอยดูนะ
นี่ พวกเธอสองคนไม่มีความรับผิดชอบเองหรือเปล่า อย่ามาโยนความผิดให้ฉันนะ
ขอโทษนะคะคุณเชอแตม พอดีว่ามะเหมี่ยวคุยกับคุณเป๊กอะค่ะ มารยาทนิดนึงนะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยคุณมะเหมี่ยวก็อุตส่าห์มาแล้ว เดี๋ยวผมจะชดใช้ค่าเสียเวลาให้คุณมะเหมี่ยวเองนะครับ คุณมะเหมี่ยวจะได้มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆจะได้ไม่มีอาการเจ็ตแลกในเวลาทำงานแบบนี้อีก แล้วก็อีกเรื่องนะครับคุณมะลิ ผมหวังว่างานนี้ จะเป็นงานสุดท้ายที่ผมกับคุณได้ร่วมงานกัน หวังว่าคงจะไม่มีครั้งต่อไปนะครับ
คนมองเยอะ
เชิญครับ
ฉันบอกให้แกมาเช้าๆเห็นไหม จะมาโทษกันแบบนี้นะพี่ลิ ไป เพราะพี่นั่นแหละ
สิบหก
Action Project.